เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณขอขอบใจนะครับ หลายท่าน นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีเหรียญกษาปณ์ต้องการจะจำหน่าย ก็ส่งเหรียญเข้ามาวันหนึ่งโอ้โหต้องต้องยอมรับนะครับ ว่าช่วงนี้เยอะมากๆ ก็ มีการรับซื้อกันโดยปกติ แล้วก็มีการปฏิเสธกันไปก็มีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญในตำนานนะครับ ที่มีการซื้อขายขั้นต่ำ สามแสน บาท ก็มีหลายคนหลายท่านเข้ามาสอบถาม หลังไมค์หลัง ข้อความนี่เยอะมากๆนะครับ หลายคนไม่ทราบ ก็อธิบายไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามีการซื้อขายกันจริงสำหรับเหรียญนี้นะครับ แต่ก่อนจะมาพูดถึงเหรียญนั้นครูโด่งขอประชาสัมพันธ์ถึงเหรียญสองบาทสีเงิน เหรียญสองบาทสีเงินนะครับ เหรียญสองบาทสีเงิน ถ้าใครมีเหรียญสองบาทสีเงิน ทุกพศนะครับ มีการค้นพบค้นเจอแล้วครูโด่งรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท นั่นก็คือเหรียญสองบาทสีเงิน ที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงเนี่ยครูโด่งรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าใครมีพระเศียรตรงนะครับ ครูโด่งรับซื้อ สองพัน บาท เท่าที่เห็นนะครับ มีที่เป็นพระเศียรตรงสีเงินเนี่ยออกมาเยอะนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของ ก็ตามมาวันหนึ่งถ้าเกิดเป็นของเรายังไงก็เป็นของเรา แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังตามหาอยู่นะครับ มีสีเงินนะครับ ทุกพศไม่ว่า สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าเป็นพระเศียรตรง ทักทายติดต่อมานะครับ ยืนยันเรารับซื้อจริงแน่นอน ขอให้เป็นพระเศียรตรงเหรียญสองบาทนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่ก็บอกว่า ขั้นต่ำ สามแสนบาท ต้องบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญในตำนานนะครับครูโด่งก็ทำคลิปออกมาพอสมควร หลายคนที่อยู่ในวงการก็ทราบแล้ว แต่หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนะครับ โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด ไม่ทราบว่าเหรียญ นี้พศนี้มีราคาสูงนะครับ เดี๋ยวลองมาดู เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่ง นี่ครับผมเป็นเหรียญ นี่ครับผมด้านซ้ายมือเป็นเหรียญสยามมินนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นเหรียญคุดเฉียง เหรียญนี้ครูโด่งทำคลิปออกมาอย่างที่บอกนะครับสองคลิปสามคลิปสี่คลิปแล้วมั้งครับ ตั้งแต่ที่มีราคาแล้วก็มีการประกาศรับซื้อกันจริงอ่ะ ในหนังสือประเมินเอาไว้อยู่ถึงสูงถึงหกแสนบาท แต่ที่มีร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อ เท่าที่เห็นนะครับ ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่สามแสนบาท นี่ครับผมนั่นก็คือเหรียญห้าบาทคุดเฉียง ฟังให้ดีนะครับ หลายๆคนที่มีโอกาสโดยเฉพาะคนที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วยังไม่ทราบที่มีโอกาสเข้ามาข้างใน เหรียญที่มีราคาสูงนั่นก็คือเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อีกครั้งนะครับ เหรียญห้าบาทคุดเฉียง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ พศเดียว พศอื่นมีมีราคาไหม ผลิตมาเนี่ยมีปี สองศูนย์ สองสอง แล้วก็ สองสี่ สองศูนย์ และ สองสอง เล่นกันก็เนี่ยนะครับ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท ต่อหนึ่งเหรียญ แต่ถ้าเป็นปี สองสี่ ขั้นต่ำ สามแสน บาท ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อ ถามว่ามีจริงไหม มีจริงนะครับ เพราะว่าของครูโด่งตอนที่ไปงาน หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์ เราก็เข้าไปชมนิทรรศการที่เขาจัดเอาไว้นะครับ ลองลองดูเผื่อมี ถ้ามีก็ฟุกไป แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นความรู้ก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆแน่นอนครับ ถ้าหาง่ายราคาไม่สูง นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งจะมาบอกมากล่าวนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมีเหรียญสองบาท สีเงิน ถ้าเป็นพระเศียรตรงทักทายเข้ามานะครับ พศอื่นนี่ขออนุญาตยังไม่รับเนาะ โอเคนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.